วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาสถาบันพระปกเกล้าพร้อมกรรมการสภาสถาบันพระปกเกล้าและคณะผู้บริหารสถาบันพระปกเกล้า ในการนี้มอบประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์พร้อมเข็มพระปกเกล้าแก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศชาติและสถาบันพระปกเกล้าอันเป็นที่ประจักษ์จำนวนสี่คนมอบเข็มกิตติคุณสถาบันพระปกเกล้าแก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสถาบันพระปกเกล้าอันเป็นที่ประจักษ์จำนวนสามคนและมอบประกาศนียบัตรชั้นสูงพร้อมเข็มพระปกเกล้าแก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสามหลักสูตรประกอบด้วยหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบสี่ หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชนรุ่นที่ ยี่สิบ และหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารเศรษฐกิจสาธารณะสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ สิบเก้า รวมทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบสี่ คน สถาบันพระปกเกล้าเป็นสถาบันวิชาการชั้นนำด้านการพัฒนาประชาธิปไตยธรรมาภิบาลและสันติวิธีมุ่งนำความรู้สู่สังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอยู่ในการกำกับดูแลของประธานรัฐสภามีพันธกิจเกี่ยวกับการศึกษาวิจัยทางวิชาการเพื่อสร้างองค์ความรู้และเสนอแนะการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างเป็นระบบให้บริการทางวิชาการทั้งในรูปของการศึกษาอบรมให้คำปรึกษาให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายและบริการข้อมูลข่าวสารความรู้ทางการเมืองการปกครองโดยประสานความร่วมมือกับองค์การทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งส่งเสริมงานวิชาการของรัฐสภาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และสนับสนุนความรู้ความเข้าใจและการใช้สิทธิหน้าที่ของพลเมืองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นอกจากนี้ยังรับผิดชอบพัฒนาพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพระปกเกล้าศึกษาและบริหารงานกองทุนเพื่อการพัฒนาและเผยแพร่ประชาธิปไตย